ข้างหลังบ้าน ข้างหน้าแกมีข้าวนะ
เปิดเบอร์อะไรบ่อย
ลูก ฟังเฮ็ดนี่แหละ
ลูกทางเห็ด
เออ
โอ้ไปถ่ายเอกสาร มัน
โอ้เกี่ยงกันนั่นบ่แท้
รักษาสร้างบกคุ้ม วันนั้นว่าไปไล่สร้างไปไล่สร้าง นี่ก็เอาทิ้ง
ประมาณ4 ทุ่มกว่าหรือเปล่า แล้วทีนี้บ้านหลังโน้นเขาเห็นว่าเขามามันมาอยู่ตรงบ้านเขาละสองตัว แล้วทีนี้เขาก็เห็นมันเดินมาทางนี้ แต่ผมเองผมไม่รู้หรอกว่า เขามาพัง พอดีบ้านโน้นเขามาบอกไงเลยก็เดินมาดูถึงรู้ว่าเขามาพังอยู่ข้าว ครับ แล้วเขาก็เดินไปทางนู้นน่าจะออกไปทางหลังบ้านตรงนี้ แต่เสียงหมาเห่ากันทั้งคืนแซวเลยว่างั้น
พูดดังๆขึ้นได้ออกข่าว
ที่พี่มาเห็นเนี่ยนะ
ครับ
ว่าช้างเข้ามาเอาข้าวเปลือกของพี่ไป มันเสียหายประมาณกี่กระสอบอะพี่
สองกระสอบครับ
สองกระสอบกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะ
กระสอบใหญ่กระสอบ
กระสอบปุ๋ยใหญ่นี่แหละ
ป่านมันกระสอบใหญ่กระสอบปุ๋ยกระสอบ
แล้วคิดว่าจะทำยังไงต่อไปเนี่ย
ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> จะไม่มีเขามีงบไหนมาช่วยเหลือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มองช่องลมตรงนั้นไปมองเห็นเลย
มองช่องลมเนี่ย นู่นแหละ
อ๋อยายยืนอยู่ในบ้านตอนมองออกจากช่องลมตรงนั้นมาดู
ใช่
แล้วก็เห็นเลย
จ้ะ
เห็นช้างมันเดินตามแดนมาแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบ้านเยบัตรตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่ง
อืม
ก็เข้าไป พังกำแพงกินข้าวเขา
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มากเลย
ตอนนั้นประมาณสักกี่ทุ่มอะ
ประมาณ 4 ทุ่ม 51
กลัวไหมตอนนั้นนะ
กลัวเห็นแล้วขาสั่นหมดเลย
หลังจากที่เห็นช้างแล้วเราได้บอกเพื่อนบ้านบอกอะไรยังไง
ไม่ได้บอกเพราะว่าไม่กลัวไม่กล้าออกมา
อืม
ไม่กล้าออกไปบอกเขาแล้วแต่โทรศัพท์ก็ไม่ได้เติมตังค์แล้วก็ไม่ได้โทรบอกใคร
อืม
เนี่ย คนที่เขาไล่ช้างเขาว่าทำไมไม่ตะโกนเรียกเขา ฉันก็เห็นช้างเขาเดินไปนู่นแล้ว หมาเห่าไปทางนู้นก็เลยว่าเออเขาไปแล้ว ก็เลยไม่ได้บอกเขา